ล้างถังเครื่องซักผ้าขออย่างเดียวจานซักขอถอดง่ายๆได้ไหม นั่นแหละครับถอดไม่ออกแต่ไม่เป็นไรครับวันนี้สั่งตัวดูดจากในอินเทอร์เน็ตมาเป็นตัวดูดจานแม่เหล็กอะไรก็ไม่รู้นะฮะเห็นดูทรงน่าจะใช้งานได้นะครับใหม่กริปเลยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะใช้งานกันยังไงนะครับสังเกตว่ารูบนตัวดูดเนี่ยตรงกับรูสกรูบนจานเลยนะครับซึ่งเดี๋ยวเราเนี่ยจะใช้ตัวน็อตสกรูยาวๆเนี่ยไปใส่เข้าไปในรูตรงนั้นนั่นแหละนะฮะแต่ว่าหัวมันเล็กไปนิดนึงก็เอาตัวเมียที่มันแถมมาให้เนี่ยลองไว้หน่อยจะได้แข็งแรงเพิ่มมากขึ้นมั้งสภาพตอนใช้งานเนี่ยก็จะหน้าตาประมาณนี้เลยดูทรงมีลุ้นนะครับ เครื่องซักผ้าเราก็จะเป็น LG ตัวนี้เนาะการที่เราจะถอดล้างเนี่ยนะครับให้เราถอดจานก่อนอันดับแรกนะครับเพราะว่าบางทีมันถอดไม่ออกก็จะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาประกอบกับนะครับอย่างในที่นี้เนาะเราถอด น็อตตรงกลางมันออกนะครับปกติแล้วเนี่ยเราจะดึงออกได้ง่ายๆเลยนะครับหรือว่าออกแรงนิดนึงเนาะแต่อย่างในที่นี้นะครับดึงแทบตายมันก็ไม่ออกนะครับก็เลยเป็นเหตุให้สั่งไอ้เจ้าตัวดูดจานแม่เหล็กมอเตอร์ไซค์นั่นมานะครับ อันดับแรกเดี๋ยวเราจะถอดตุ้มตรงกลางออกก่อนเนาะเป็นส่วนของพลาสติกสังเกตว่ามันจะมีเงี้ยงอยู่ล็อกอยู่ด้วยกัน3ตำแหน่งเนาะเราก็งัดเงี้ยงสัก2ตำแหน่งแล้วก็ออกแรงดันนิดนึงเนาะอย่างในที่นี้พระเอกในกล้องก็จะเขินๆหน่อยนะครับแต่ก็งัดออกได้ง่ายๆนะครับไม่ยากอะไรมากมาย เมื่อถอดออกมาแล้วเราก็จะเจอกับสกรู3ตัวนะครับที่ยึดแง่งสำหรับตุ้มตรงกลางไว้เนาะเราก็ขันสกรูมันออกนะครับเพื่อที่เราเนี่ยนะฮะจะนำตัวดูดนะครับเข้าไปยึดตรงตำแหน่งรูตรงนั้นนั่นเองแต่คราวนี้เนี่ยเราก็จะต้องเอาน็อตนะครับเข้าไปใส่เนาะโดยน็อตที่เราใส่เนี่ยก็จะเป็นน็อตเกลียวเดิมนั่นแหละนะครับแต่ว่ายาวหน่อยนะครับไปหามา ขันไปให้ตึงมือนะครับจากนั้นเดี๋ยวเราจะเอาตัวดูดที่เพิ่งซื้อมาใหม่นะครับมาทดลองดูดกันไปพร้อมๆกันเลยโดยเรานะครับจะเล็งนะครับให้ตรงกลางเนี่ยนะครับดันกับตรงน็อตแกนกลางส่วนรู3รูนั้นเดี๋ยวเราจะใช้สกรูยาวๆนะครับที่เตรียมเอาไว้เนี่ยไขเข้าไปแทนให้ตรงตำแหน่งทั้งหมด3ตำแหน่งนะครับโดย เราไขให้มันแบบได้สมดุลเนาะไม่เอียงไปทางซ้ายทางขวานะครับให้มันอยู่ตรงกลางนั่นเองจากนั้นนะครับเราก็หมุนแกนกลางให้มันดันเข้าไปนะครับคราวนี้มันก็จะดึงไอ้ตัวจานเนี่ยนะครับ ลอยขึ้นมานั่นเองนะครับเพราะว่าเราดึงด้วยมือเปล่าเนี่ยมันไม่ติดไม่ออกจริงๆนะครับเพราะว่า ไอตัวบูทของจานเนี่ยนะครับมันติดแน่นอยู่กับตัวแกนซักนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราถอดออกมาเนี่ยเอ้ยทำไมไม่ออกวะ อ๋อลืมไปมันมีน็อตแกนกลางที่เราไขเอาไว้นะครับก็ถอดออกก่อนเนาะเวลาเราถอดออกมานะครับก็จะดึงจานออกมาได้นะครับสังเกตว่าตัวบูท จานซักเนี่ยมันไม่ได้มาด้วยนะครับมันติดอยู่กับแกนซักนั่นเองเนาะเดี๋ยวเราก็ต้องใช้ตัวดูดตัวนี้ซึ่งผมก็ไม่รู้จักชื่อมันจริงๆหรอกนะครับก็เดี๋ยวใช้ตัวนี้เนี่ยไปเกาะกับบูทจานซักที่ติดอยู่กับปลายแกนซักนั่นเอง เมื่อเรานะครับเกาะให้มันเรียบร้อยแล้วเราก็ไขอัดเข้าไปเนาะอย่าลืมนะครับใส่น็อตรองไว้ด้วยเนาะเพราะว่าถ้าไม่ใส่มันจะดันกับอะไรล่ะถูกไหมเราก็ไขมันนะครับด้วยความเบาๆมือนิดนึงนะครับ อย่าไปฝืนมันมากนะครับมันก็จะหลุดออกมาได้อย่างง่ายดาย ซึ่งกระบวนการที่ผ่านมาทั้งหมดนี้ถ้าเราเนี่ยถอดจานได้ง่ายๆเนี่ยก็ไม่ต้องมาเสียเวลากับกระบวนการพวกนี้เลย ซึ่งบูชเนี่ยมันจะไม่ได้ติดอยู่กับปลายแกนซัก มันก็จะหลุดออกมาตามจานซักปกตินะครับ อย่างในที่นี้เนาะเราก็เห็นแล้วว่าบูชมันติดอยู่กับปลายแกนซักนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราก็อาจจะต้องเปลี่ยนเป็นตัวใหม่นะครับ เพราะว่าตัวเก่ามันอาจจะสึกแล้วที่บริเวณปลายแกนซักเอง หรือว่าตรงบูชก็เป็นไปได้ คราวนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะถอดน็อตเบอร์ 38 เนาะด้วยลูกบล็อกนะฮะ แต่อย่างในที่นี้ โอ้โห สภาพมันเสียเหลี่ยมเสียมุมไปหมดแล้วนะครับ เบอร์ 38 ไม่สามารถที่จะไขได้เพราะว่ามันรูดนะฮะ คราวนี้ก็ไปเอาเบอร์ 36 มาตอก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 ให้มันเข้ามุมหน่อยนะฮะ ก็สามารถยิงน็อตเบอร์ 38 อดีตนะออกมาได้นะครับ สังเกตว่าเหลี่ยมของมุมมันเนี่ยนะครับถูกกัดกร่อนไปหมดแล้ว สังเกตว่าที่ผมรื้อมาเนี่ยไม่มีน้ำยาหล่อลื่นเลย เพราะว่ามันหมดนะครับ คราวนี้ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วที่สำหรับถอดถังเครื่องซักผ้าออกมาล้าง โดยเราจะใช้ตัวดูด 3 ขา เกาะไปที่บริเวณกากบาทของถังเครื่องซักผ้า แล้วให้ตัวแกนกลางเนี่ยดันกับแกนซักโดยรองน็อตเอาไว้ด้วยนะครับ เมื่อเราไขไปนะครับ แกนมันก็จะดันอัดเข้าไปตรงกลาง แล้วมันก็จะดึงถังเนี่ยให้มันลอยขึ้นนั่นเองตามการหมุนของเราเลยนะครับ เมื่อเราหมุนไปเรื่อยๆ ถังมันก็จะลอยสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจนไปติดอยู่กับขอบด้านบนนะครับ ไปต่อไม่ได้แล้ว คราวนี้นะฮะให้เราเนี่ยนะครับมาทำการถอดฝาด้านบนของเครื่องซักผ้ากัน โดยเราจะไขน็อตทั้งหมด 4 ตัวนะฮะเพื่อเปิดฝาด้านบนของเครื่องซักผ้าเครื่องนี้ออกมา ซึ่งไม่ยากเลยใช่ไหมครับ จากนั้นให้เรานะฮะถอดไอตัวปิดถังด้านบนนะครับกันน้ำกระเด็นนะเนาะออกมาโดยไขน็อตทั้งหมด 4 ตัว จากนั้นถังตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมาขวางกั้นแล้ว สามารถจะหมุนไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะลอยสูงขึ้นเรื่อยๆจนมันหลุดแล้วเราก็ดึงออกด้วยมือนะฮะอย่างชิลๆเลยนะครับเราก็จะเจอกับสิ่งสกปรกนะฮะที่เกาะอยู่ในถังสแตนเลสด้านหลัง และก็บริเวณถังอุ้มน้ำของเครื่องซักผ้าเครื่องนี้นะครับซึ่งเราก็จะมาทำความสะอาดกันนั่นเอง แต่ในที่นี้นะครับขอตัวไปพักเหนื่อยก่อนนะครับร้อนมากๆเลยนะฮะ